นี่คือพริ้ง พริ้งเป็นคนสวย น่ารัก ขี้เล่น นั่น พริ้งเป็นคนมีแฟนเยอะ มีแฟนเป็นพัง โอ้โห มีแฟน artist อ่ะ อ้อ เออ มีแฟนเป็นร็อกเกอร์ โอ้โห มีแฟนเป็น อ่ะ แต่ทุกคนก็ไปจากพริ้งหมด อืม เพราะพริ้งพยายามเอาใจแฟนทุกคนจนไม่เหลือความเป็นตัวเอง อืม เศร้าสิ เป็นตัวเองซะ แล้วเรื่องดีๆจะตามมา นั่นไง ปิ๊งเลยไหมพริ้ง สวยปิ๊ง พริ้งเลย
Bio Woman สนับสนุนให้ผู้หญิงทุกคนเป็นตัวเอง